คอนเสิร์ตที่แบบผมมีโอกาสไปในฐานะ guest ของพี่ๆวงศิลปินนี่เขาเป็นระดับแบบตำนานระดับ professional ครับผมก็ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ดีใจมากๆ ได้เป็น guest guest คนปิดคนสุดท้ายด้วย ก็ขอบคุณพี่ๆอาร์มแชร์ทุกคนมากเก่งเก่งกันมากๆเลยครับ ใช่ใช่ครับผมแล้วอย่างพี่ๆแฟนคลับที่เข้ามาเอ่อชมพี่ๆวงอาร์มแชร์เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็เป็นแฟนคลับของพี่ๆอาร์มแชร์เลยก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ให้การต้อนรับกันค่อนข้างดีมากๆเลยครับ ถ้าเคยได้ยินบ่อยเนี่ยจะเป็น Minute of Love ครับผมที่เราได้ยินบ่อยหรือว่าร้องได้อยู่แล้วครับผมแต่ว่าอยู่ที่เธอทุกอย่างเนี่ยเราอาจจะเคยได้ยินผ่านๆครับเราก็เลยต้องอาจจะต้องกลับไปทำการบ้านในเพลงนี้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็อย่างในเพลงอยู่ที่เธอทุกอย่างเนี่ยเราก็จะมีเพิ่ม part ที่เรากด Launchpad ด้วยใช่ครับผมเราก็ต้องกลับไปซ้อมค่อนข้างเยอะ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ให้โอกาสครับผมมอบประสบการณ์ที่ดีมากๆขอบคุณพี่ๆแฟนคลับอาร์มแชร์ทุกคนมากที่เอ็นดูนะครับใช่ใช่ใช่แต่พี่โยงเก่งพี่โยงเก่งอยู่แล้วครับผมพี่ก้อยแล้วก็น้องอบเชยก็น่ารัก <laughs> มากๆครับผมดีใจดีใจที่ได้ร่วมงานกันครับเอาจริงๆเราก็อยากอยากจะให้มันเป็น feel แบบ อี ดี เอ็ม แบบนี้แหละแต่ว่าก็เดี๋ยวเราติดตามยังไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราติดตามกันครับ ผมเขินครับตอนนั้นผมทำตัวไม่ถูกครับพอพอแบบเหมือนกับว่ามันเป็นงานเปิดด้วยเหมือนเป็นอีเวนต์ด้วยแล้วรอบๆนั้นก็จะมีพี่ๆแฟนคลับด้วย แล้วก็มีพี่ๆศิลปินดาราท่านอื่นด้วย แต่พี่มิกเขาพุ่งเป้ามาเล่นกับเราเลยเราก็อ่าครับ ทำตัวไม่ถูกเขินเขินเขินใช่ใช่ครับผมเพลงฟ้ารักพ่อนี่คือแบบฮิตทั่วบ้านทั่วเมืองอยู่แล้ว แล้วดันมาเล่นเพลงนี้ด้วย ยิ่งเขินหนักแล้ว <laughs> ใช่ใช่แต่พี่มิกน่ารักพี่มิกน่ารัก
ได้ไหมเราเป็นแบบพอเป็นแบบว่า sugar daddy ได้อยู่
เป็น
หรือเราเป็นเจ้าหนูบอกแบ
<laughs> เดี๋ยวรอผมเป็นในเวอร์ชันร่างทองก่อนแล้วกัน อาจจะได้เห็นผมแบบเป็นฟ้ารักพ่ออะไรอย่างเงี้ย Sugar Daddy อ่าคอเป็นใน part วงการเพลงเนี่ยก็มีครับมีมีมีความรู้สึกเหมือนกันจริงๆแล้วก็เคย เคยมีแบบยับยับกับพี่ผู้จัดการไว้บ้างว่าแบบเอออยากจะร่วมงานกับพี่ๆเขาเพราะพี่ๆเขาผลงานเพลงที่แบบเขาทำมาแต่ละเพลงก็คือสุดยอดสุดยอดมาก ใช่ใช่สนุกกับการทำเพลงนะครับผมแล้วผมไปเจอเพลงที่พี่มิกเขาทำแล้วเอาเขาคนนครมาเล่น เอ็ม วี เพลงคิดถึงโว้ยป่ะครับหรืออะไรสักอย่างแบบผมฟังแล้วชอบมากเก่งมาก อ๋อใช่ใช่ สิบสอง พฤศจิกายนครับผมวันรับปริญญาของผมแล้วก็เป็นวันที่ นครไปเขาเอ้ยไม่ใช่ไปเขาดาวไปไป congrats ไปใช่ใช่ใช่ก็โอ้ยพูดแล้วก็เศร้า คิดถึงคิดถึงน้าแกมากครับใช่ใช่เป็นประสบการณ์ที่เรียกได้ว่าล้ำค่ามากที่สุดเลยแล้วกันแบบกลับไปนั่งดูคำอวยพรแกทีไรก็แบบจะร้องไห้ตลอด ใช่ใช่เราอยากจะทำหลากหลายสไตล์แล้วกันครับผมเราจริงก็ยังมีแนวที่อยากทำอยู่เหมือนกันครับผมที่ที่ยังไม่เคยทำก็เดี๋ยวอาจจะได้ชมกัน ก็เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆ จริงๆอ่ะใจใจจริงผมอยากให้เสร็จก่อนปีนี้ แต่ว่าเท่าที่ดู process แล้วไม่น่าทันเอ่อคอนเสิร์ต Lost Lost in Gulf Space นะครับผมก็วันที่หนึ่งธันวาคม ก็ตอนนี้อยู่ใน process เตรียมงานทุกอย่างเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะเริ่มซ้อมแล้วครับผมตอนนี้ก็กำลังแบบไล่ไล่เคลียร์งานอื่นๆอยู่ครับผมก็เดี๋ยวช่วงวันสองวันนี้ก็น่าจะได้เริ่มซ้อมแล้วก็ได้แบบเอ่อเริ่มน่าจะเริ่มเชิญ guest มาซ้อมแล้วด้วยครับ